ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณรสชาติเด็ดไม่ต้องงอเครื่องปรุงหากพูดถึงอาหารในย่านปากน้ำที่นี่มีร้านเด็ดร้านดังที่ซ่อนตัวอยู่เพียบเราบรรดาสายกินทั้งหลายเตรียมปักหมุดกันได้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเจ้าอร่อยที่มาเปิดบริเวณถนนสายลวดแน่นอนว่าคุณจะได้เต็มอิ่มกับเมนูก๋วยเตี๋ยวที่หลากหลายและตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กันที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณร้านก๋วยเตี๋ยน้ำตกเจ้าอร่อยที่ตั้งอยู่บนถนนสายลวดตำบลปักท่ายบ้านกับความอร่อยที่คนชาวปากน้ำการันตีเพราะมีรสชาติดีแบบที่ไม่ต้องปรุงกันนะครับนอกจากนี้ยังมีเมนูหม้อไฟจำโบเนื้อหมูคุ่วบุตะสไลด์ที่มาพร้อมกับเส้นให้เลือกถึง3-5แบบ โดยสามารถเลือกได้ว่าอยากจะทานเส้นอะไรเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นหนึ่งเมนูที่ขายดีประจำร้าน นอกจากนี้ยังมีกว๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมที่มีทั้งหมูคุโรบุตะเนื้อใบพายสไลด์ลูกชิ้นที่จัดมาแบบล้นชามเพราะความสุขของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุดใครอยากลองมาชิมม้่ไฟร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา8นาฬกาถึง16นาฬิกา30นาทีและติดตาม Facebook แฟนเพจได้ที่กว๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณหรือติดต่อได้ที่เบอร์094 4 4 9 2 2 4 6ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ